สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดอาหารไทยค่ะพี่น้อง ซึ่งยายบ่ค่อยได้เฮ็ดเลยค่ะ ตลอดที่เฮ็ดคลิปมานะคะพี่น้อง ก็คือปลาราดพริกนะคะ วันนี้ใช้เป็นปลานิลค่ะ ใส่ขนาดกลางนะคะพี่น้อง เป็นหยังคือคิดอยากเฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดกินเองเจ้าของนะคะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เจ้านายค่ะนะคะ ก็เลยสิเฮ็ดพริกนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรของเยานะคะ เยาบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆสิใส่อิหยังอย่างอื่นหรือบ่ แต่ของเยาสิมีแต่กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะคะ ให้เน้นหอมแดงนะคะ กระเทียมบ่ต้องเน้นปานใดค่ะ มีน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วเยาสิใส่น้ำส้มนำนะคะพี่น้อง สิบ่ได้ใส่แค่น้ำมะขามเปียกนะคะ ปลานิลล้างทำความสะอาด ควักไส้อิหยังออกอย่างดีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ซุครั้งที่บ่ค่อยได้เฮ็ดให้เจ้านายกิน เพราะว่าเพิ่นบ่กินเผ็ดนะคะ บ่กินเผ็ด บัดนี้ให้เฮ็ดบ่เผ็ดเลย ตัวซอยของเราก็คือน้ำจิ้มไก่นะคะพี่น้อง ต้องใส่น้ำจิ้มไก่ซอย แต่ว่ามื้อนี้พวกเยาเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยค่ะนะคะ ก็บ่ต้องใส่น้ำจิ้มไก่ซอยนะคะ แต่ว่าถ้าเพิ่นใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปมันก็จะเพิ่มรสชาติขึ้นมาอีกนะคะ ใส่น้ำมันล่ะค่ะ แล้วก็เอาพริกลงไปผัดให้หอมค่ะนะคะ ให้เน้นหอมแดงเด้อค่ะ สิแซ่บ จะมีความหอมน่ากินเลยนะคะ ส่วนความเผ็ดให้พี่น้องกะเอาค่ะ มักเผ็ดมากเผ็ดน้อยจัดจ้านนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดตามใจปากเจ้าของนะคะพี่น้องนะคะ มักจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ผัดพริกให้หอมเลยนะคะ กลิ่นหอมแดงขึ้นมาหวนๆเลยค่ะนะคะ ช่วงนี้เอาหอมมาจากบ้านนะคะก็สิหลายแน่ค่ะ หอมแดงศรีสะเกษนะคะ ก็เน้นหลายแน่ค่ะ ถ้าเบิดแล้วก็คือสิอ้าปากโจโวคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กับข้าวกับน้ำก็สิบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์ปานใดนะคะ เพราะว่าพวกเยาก็ซื้อกินเองบ้างนะคะ นายซื้อบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่เฝ้าบ้านให้เพิ่นนะคะ ก็ช่วงแรกๆก็สิมีใส่หลายแน่ พอเริ่มร่อยหรอลงก็สิหัวหนึ่งสองหัวนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยิ่งผัดดนนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ หรือว่ากลาง ก็จะเฮ็ดให้พริกเราหอม นี่ค่ะ จากนั้นค่ะยายจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกนี่จะใส่จักหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ เพราะว่าจะใส่น้ำส้มนำนะคะ ใส่อีกจักหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วพวกเยาก็บ่บ่เน้นเปรี้ยวปานใดนะคะ พวกปลาราดพริกจั่งซี้ก็สิบ่เน้นเปรี้ยวนะคะ จากนั้นใส่น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นค่ะใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือมากหน่อยแล้วแต่พี่น้องเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมักหวานกว่านี้หรือว่ามักหวานหน่อยกว่านี้ค่ะ ใส่ผงนัวค่ะพี่น้องนะคะครึ่งช้อน ใส่ลงไปมันนัว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไปจักหน่อยนึงนะคะ เอาละเพราะว่าเขาเฮ็ดปลาตัวเดียวนะคะบ่ต้องใส่หลายปานนั้นนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณนี้กะเอาเด้อค่ะ เพราะว่าย่อสบ่ได้ตวงให้เบิ่ง จากนั้นค่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้เข้าที่นะคะ ให้งวด แล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายมื้อนี้ย่อสลัดไปด้วยตัวปลาเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าสุดเทื่อนี่ถ้าเฮ็ดขึ้นโต๊ะนี่ก็จะราดแยกน้ำจิ้มนะคะ มื้อวันนี้สิเฮ็ดราดลงไปเลยให้มันน่ากินนะคะ นี่ค่ะ ละลายน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ถ้าสังเกตเบิ่งนะคะ พี่น้องถ้าอยากได้หนืดๆนะคะ อยากได้แบบดึงบ่ขึ้นจังซี่นะ ฟองอากาศเขาจะเป็นฟองใหญ่ๆนะคะ พี่น้องนั่นคือหนืดล่ะค่ะ น้ำปลาหวานคือกันค่ะ ฟองใหญ่ๆให้ปิดไฟเลยค่ะ หลังจากเขาหายร้อนแล้วเขาให้สิเหนียวเข้าไปอีกนะคะ ถ้าฟองยังน้อยๆจังซี่นะคือให้เคี่ยวไปอีกค่ะ คือยังบ่ทันได้เหนียวหนืดนะคะ เคล็ดลับให้เบิ่งว่าเวลาสิรู้ว่าน้ำปลาหวานหรือว่าปลาราดพริกเฮาหนืดหรือบ่หนืดค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นเดี๋ยวชิมรสนิดนึงค่ะ อืมแซ่บพี่น้อง หวานเปรี้ยวมีเผ็ดนิดๆเค็มหน่อยๆ โอเคค่ะอย่าเคี่ยวให้ได้ที่ก่อนนะคะ พี่น้องช่วงนี้เดี๋ยวจะพามาทอดปลาต่อค่ะปลานะคะ พี่น้องย่าจะโรยด้วยแป้งทอดกรอบจักนิดนึงค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เพื่อให้ทอดออกมาแล้วมีความกรอบแน่นิดนึงค่ะ พี่น้อง แล้วย่าก็บ่ได้ทาเกลือนำนะคะ พี่น้องแล้วเคล็ดลับทอดปลาบ่ให้ติดกระทะนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนจนควันขึ้นแบบนี้เลยค่ะแล้วค่อยใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันของเหย้านี่ค่ะเพิ่งทอดปลาไปรอบเดียวนะคะพี่น้องทอดปลาสลิดนะคะ ก็เลยจะทอดอีกรอบนึงค่ะเขาจะได้เอาทิมนะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นเปิดไฟกลางรอให้น้ำมันร้อนนะคะ ค่อยใส่ปลานะคะ รับรองว่าบ่มีการติดนะคะ ทอดจั่งใดก็บ่ติดกระทะนะคะ ขอให้กระทะเราร้อนจริงๆแล้วค่อยทอดค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นใส่ปลาลงไปทอดเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเย้าทอดปลาให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านนะคะ พี่น้องเดี๋ยวจะพามาราดพริกนะคะใส่พริกที่เฮาคั่วเอ่อเคี่ยวไว้ค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเยาทอดปลาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปอุ่นน้ำราดนะคะ ที่เฮาเคี่ยวไว้ก่อนหน้านั้นค่ะนะคะ ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ ร้อนๆจังซี่เลยค่ะ นี่ค่ะ อืม นะคะ ถ้ามีผักชีก็โรยหน้าไปจักหน่อยนึงค่ะ มันจะเพิ่มความหอมนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ รสชาตินี่ให้ปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของนะคะ พี่น้องจะมักเปรี้ยวกว่านี้หวานกว่านี้นะคะ สามารถปรับได้เลยค่ะ สีสันจัดจ้านน่ากินมากๆนะคะ พี่น้องปลาราดพริกนะคะ ถ้าจะให้แซ่บอีหลีต้องเป็นพริกแห้งนะคะสำหรับเหย้านะคะพริกสดเหย้าว่ามันสีสันบ่ค่อยจัดจ้านนะคะ พี่น้องแบบนี้แซ่บเลยค่ะ มีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มนะคะผู้ใดมักหวานก็หวานนำเปรี้ยวตามนะคะ ตามใจเฮาเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ พี่น้องแค่นี้เอาอยู่เลยค่ะนะคะ มาค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะปลานิลราดพริกนะคะ เป็นเมนูที่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อพี่น้องนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เครื่องพริกนะคะ พี่น้อง พี่น้องสามารถใส่อย่างอื่นดัดแปลงไปได้เลยนะคะ บางคนเพิ่นก็ใส่ตะไคร้นะคะ แต่เหย้าบ่ชอบนะคะ จะชอบหอมแดงกับบักพริกแห้งแล้วก็กระเทียมแค่นี้นะคะ พี่น้อง นะคะ ไปค่ะที่นี่เดี๋ยวมันจะบ่แซ่บนะคะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ปลานิลราดพริกหอมๆยั่วๆจ้า